นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจจะ วัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง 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 ปัญจมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจจะ วัชเชนะ โหตุเม ชยมังคะลัง ปัญจะมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจจะ วัชเชนะ โหตุเม ชยมังคะลัง ปัญจะมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจจะ วัชเชนะ โหตุเม ชยมังคะลัง